สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน รายการครูแต๋วภาษาไทย หัวใจพลังบวกมาพบกับท่านผู้ชมผู้ฟังอีกแล้ว แล้วก็พร้อมกับ เพื่อน เพื่อน love ค่ะเพื่อนรัก คนเดิมครูต้อยค่ะมาเป็นแขกรับเชิญของเราอีกครั้งหนึ่งสวัสดีค่ะครูต้อย
<laughs> สวัสดีค่ะคุณแต๋ววันนี้มีสาระอะไรดีๆมาเสนอแนะคะ
วันนี้มีบทอาขยานเรื่องพระอภัยมณีตอนสุดสาครเข้าเมืองกาลเวกนะคะ บทบทประพันธ์ของสุนทรภู
อืม น่าสนใจ
่ ค่ะ ที่ว่าแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนดหนูต้อยจำได้ไหมคะบทอาขยานนี้
อ๋อ จำได้นะคะบทเรียนนี้นี่น่าจะเรียนประมาณตอนป .4 ใช่ไหมคะครูแต๋ว เรื่องของพระอภัยมณีเนาะซึ่งประพันธ์โดยท่านสุนทรภู่นะคะ และตอนที่ครูแต๋วท่องนี่ก็เป็นตอนสุสาครเข้าเมืองกาลเวกครูแต๋วบอกแล้วนะ เออเดี๋ยวเราต้อยลองดูนะว่าจะจำได้หมดไหมนะคะ
ค่ะ
ลุ้นหน่อยนะคะ โอเค
เอาเลย
บัดเดียวดังงางเงงวังเวงแวว สะดุ้งแล้วเลี้ยวแลชะแงหา เห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมาประคองพา อะไรนะ ขึ้นไป จนบนบรรพต แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ทิ้งเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถานบิดามารดารักมักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่ใจตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา แม้ใครรักรักมั่งช่างช่างตอบให้รอบคอบคิดอ่านนะล้านนา รู้สิ่งไรไม่สู่รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี จงสู้ตามไปเอาไม่เท้าเถิด
โอ้
จะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์ศรี พอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดี รูปโยคีหายวับไปกับตา เป็นยังไงบ้างคะคุณแต๋วพอได้ไหมอะ
เก่งมาก เก่งมากค่ะเก่งมากโอ้เก่งอย่างนี้ต้องตั้งคำถามสักสามประเด็นนะ
โอเค โอ้โหเอาค่ะอย่ายากมากนะคะ
เอา เอา ค่ะประเด็นแรกค่ะประเด็นแรกเลยประเด็นที่หนึ่งเนี่ย นะคะเอาวรรคที่ว่า
ค่ะ
แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนตอนที่โยคีสอนสุดสาครนะคะสุดสาครไปเสียท่าชีเปลือย
อ๋อ
นอกจาก
อืม
จุดอ่อนของสุดสาครนะคะก็คืออาจจะ เป็นเด็กนะคะเป็นเด็กก็ขาดประสบการณ์อายุน้อยประสบการณ์น้อย
อืม
แต่นอกจาก ประสบการณ์น้อย ครูต้อยคิดว่าสุดสาครพลาดในจุดไหนอีกคะ
อืม
ที่เราจะเอามาเรียนปรับปรุง
น่าจะ เกี่ยวข้องกับเวลาการคบหาสมาคมของเขาไหมคะ อาจจะคบกันใช้เวลาหรือดูกันน้อยไป ก็เลยทำให้พลาดได้
จริงค่ะครูต้อยก็พยายามที่จะบอกว่า สุดสาครก็พลาดตรงที่ว่าใช้เวลาคบหาสมาคมกับชีเปลือยอ่ะมันน้อยไปหน่อยนะคะ คบกันประเดี๋ยวประดาวไม่นาน
ค่ะ
ก็ไปไว้ใจเชื่อใจหมดแถมจะไปให้ของดีไม้เท้ากายสิทธิ์อีกเสร็จเลยนะคะ
อืม
ค่ะ นี่ก็เป็นจุดอ่อนนะที่เราจะมาปรับปรุงได้ใช่ไหมคะ การคบเพื่อนนี่ต้องใช้ระยะเวลาสักระยะหนึ่งก่อนที่เราจะ
ค่ะ
เชื่อใจไว้ใจนะ ก็เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ได้ประโยชน์มาก เอาละมันผ่านค่ะ มาดาที่สองประเด็นที่สองค่ะ ที่เขาบอกว่าที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา ครูต้อยคิดยังไงคะที่ว่าเกิดเป็นคนเนี่ยเฉพาะวรรคเนี่ยเกิดเป็นคนคิด เห็น จึงเจรจา ครูต้อยมีความคิดอย่างไรคะ กับประเด็นนี้
อืม คำนี้ก็ตรงๆอยู่เลยนะคะว่าเพื่อจะทำพูดหรือ จะคิด ตัดสินอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะการคิดก่อนพูดนะก็จะดีกว่านะคะ ให้คิดก่อนแล้วค่อยพูดนะคะ
ใช่ใช่ค่ะเห็นด้วยนะคะ
ประมาณนี้
เห็นด้วยเพราะก่อนพูดเนี่ยเราเป็นนายคำพูดแต่พอพูดแล้วเนี่ยคำพูดเป็นนายเราใช่ไหมคะ โดยเฉพาะ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าเราเผยแพร่ข่าวสารอะไรไปเนี่ยถ้าเกิดเป็นข่าวเท็จเป็นข้อมูลเท็จแล้วเราไปเผยแพร่ในโซเชียลเนี่ยเสร็จเลยนะคะความเสียหายเนี่ยจะมหาศาล นะคะบางทีอาจจะโดนกฎหมายเล่นงานด้วยในฐานะ
ค่ะ
แพร่ข่าวสารเท็จใช่ไหมคะ
แค่ข่าวเท็จอืมใช่ค่ะ
แพร่ข่าวเท็จ นั้นต้องตรวจสอบอย่างมากเลยนั้นต้องคิดก่อนใช่ไหมคะ ต้องคิด
ค่ะใช่ค่ะ
ก่อนเจรจาคือคิดก่อนพูดแต่คิดเยอะๆเลย <laughs> คิดหลายๆรอบนะตรวจสอบหลายๆรอบนะก็เป็นข้อคิดนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมผู้ฟังคิดยังไงคะเห็นด้วยไหมคะ มาดูประเด็นที่สามเลยค่ะ
ใช่
รู้สิ่งไรไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี
อืม
ตอนนี้เนี่ยมิจฉาชีพเยอะ โดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย นะคะ ปริญญาตรี
อืม
ปริญญาโท ปริญญาเอก ทั้งคุณหมอ ทั้ง อาจารย์เสร็จคอลเซ็นเตอร์หมดไปคนละหลายหลายล้าน น่าสงสารมากนี่
ค่ะ
ครูต้อยคิดยังไงคะว่าจะเอา คำกลอนนี้มาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันยังไงคะ
โอเค น่าสนใจ เพราะว่าที่นี่ชี้แนะว่าต้องรู้นะคะ ถ้าไม่รู้แล้วก็เราอาจจะไม่รู้เท่าทันคอเซ็นเตอร์ทำให้เราตกเป็นเหยื่อได้เนาะเพราะฉะนั้น อันนี้หมายความว่าเราต้องพยายามเรียนรู้รับข้อมูลข่าวสารในเรื่องต่างๆเพื่อจะรอดพ้นจากคอเซ็นเตอร์นะคะ ไม่ถูกหลอกนะคะ
เพราะว่าครูต้อยหมายถึงว่าเราจะมาอยู่โดดเดี่ยวอินดี้ไม่สนใจ สิ่งแวดล้อมรอบข้างไม่ได้แล้วใช่ไหมคะเราต้องสนใจ
ค่ะ
ข่าวสารรอบตัวเราด้วยนะคะ ไม่ใช่เอาแต่
ค่ะ
อ่านหนังสืออย่างเดียวแต่ว่าไม่ทันคนก็ไม่ได้แล้วนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
เอา นั้นวันนี้นะคะ อาขยานเรื่องนะคะ สุดสาครนะคะเข้าเมืองกาลเวกเนี่ย ทำให้เรานะคะได้3ประเด็นนะคะ ได้3ประเด็นหลักๆคือ1ประเด็นที่1คือการคบเพื่อนเราก็ต้องจะคบใครไว้ใจใครก็ต้องใช้ระยะเวลา อย่างแล้วประเด็นที่2ก็คือ คิดก่อนพูด นะเราจะต้องคิดเยอะๆ
อืม ค่ะ
ตรวจสอบเยอะๆก่อนที่จะพูดหรือเผยแพร่ข่าวสารของเราไปให้คนอื่น แล้วก็ประเด็นที่3ก็คือ
ค่ะ
ต้องสนใจข่าวสารบ้านเมืองบ้างนะคะจะได้ทันต่อวิชาชีพใช่ไหมคะ เอาแต่อ่านหนังสืออย่างเดียวแล้วไม่ดูข่าวดูข่าวดูคราวบ้านเมืองอะไรคดีอาชญากรรมอะไรเลยมันก็ไม่ได้เดี๋ยวตกยุคนะไม่ทันคน
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วท่านผู้ชมล่ะคะท่านผู้ชม มีความคิดเห็นอย่างไรต่อประเด็น3ประเด็นนี้สามารถที่จะออกความคิดเห็นได้นะคะ แล้วก็ รายการ ครูแต๋วภาษาไทยหัวใจพลังบวกก็ได้เวลาที่จะต้องอำลาท่านผู้ชม แล้วก็ โอกาสหน้านะคะก็จะมี หัวข้อที่น่าสนใจให้ท่านผู้ชมรับชมรับฟังอีกค่ะนั้นเวลานี้ก็ต้อง ขอสวัสดีท่านผู้ชมกล่าวลาท่านผู้ชมนะคะครูแต๋วกับครูต้อยก็ขอ อำลาท่านผู้ชมในตอนนี้เลยค่ะพบกันใหม่คราวหน้านะคะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอเค ไปแล้ว